สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดประตูคอกขายนะครับ จะเฮ็ดจากเศษเหล็กที่เป็นกรงเก่าแล้วก็เป็นเหล็ก ตัวนี้จะเป็นเหล็กรางก้นนะครับ รางก้นหมูขุนนะครับ นี่เราก็ตัดมาแล้วครับ อันนี้จะเป็นมีดกรีดยางนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดความกว้างจะประมาณ 75 เซนครับ ความสูงก็เอาส่ำนี้เลยครับ อันตัวนี้เป็นประตูเก่านะครับ ประตูซองยืนนะครับ เอามาเชื่อมต่อกันครับ ทีนี้ความสูงก็จะได้ 50 เซนนะครับ 50 เซน เห็นบ่ครับ 50 เซนนะครับ ความกว้างเราจะเอา 75 ครับ 75 เซนนะครับ 75 ประมาณนี้ เราก็จะได้เพิ่มเหล็กขึ้นอีก หรือว่าเราจะเอาแค่ 70 ก็ได้ครับ เพราะว่าความกว้างของประตูประมาณ 84 ครับ เราก็จะปล่อย นี่ครับ เราใส่ไอ้เหล็กมีดกรีดยางนะครับ ต่อออกมาได้ 75 เซนนะครับ สองด้าน ประมาณนี้ครับ เราก็จะเอาอีกอันหนึ่ง เหล็กตัวหนึ่งมาใส่นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กประตูเก่าเพิ่นครับ เราก็จะเอาเหล็ก ตัวนี้จะเป็นเหล็กตัวเก่านะครับ ประตูเก่า เราก็จะเอามาใส่เป็นคานรับตัวนี้ครับ อีกข้างหนึ่ง มันจะวางแมะจั่งซี้เลยก็ได้ครับ แต่ว่ามันสิเนี่ยความยาวบ่ถึงครับ เพราะว่าเหล็กตรงนี้มันผุครับ ตรงนี้มันผุ เราก็จะตัดออก เราจะใส่ชนจั่งซี้เลยครับ ครับพี่น้องครับ เราก็สิใส่ตัวนี้เรียบร้อย แล้วก็ตัวต่อตัวนี้เรียบร้อยครับ สองข้าง แล้วเราจะมาใส่วงกลมตัวนี้ครับ วงกลมตัวนี้ นี่ครับ เราก็จะใส่แบบจั่งซี้ครับ ทีนี้เราก็จะเอาเหล็กพวกเศษจั่งซี้ เราก็มาใส่เฮ็ดเป็นลายนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเจียแต่งอันนี้ขี้เหล็กก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับ ติดไอ้ตัววงกลมเรียบร้อยนะครับ เชื่อมสี่จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เชื่อมสี่จุด ครับพี่น้องครับ พอดีเรามีเหล็กสั้นส่ำนี้นะครับ เราก็จะใส่ไปท่านี้ก่อนนะครับ ใส่ไปหนึ่งอันก่อนครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับได้เหล็ก4มาอีกเพิ่มอีก3ครับที่เราจะใส่ไว้ ใส่ขอบซะก่อนครับ ข้างในเดี๋ยวเราจะหา เหล็กอีกมาใส่อีกครับ ก่อนอื่นเชื่อม ตัวนี้ก่อนครับ นี่ครับ ใส่เสร็จไปแล้ว3ตัวนะครับเหลืออีก1ตัวนะครับ ไปต่อเลยครับ ครับพี่น้องครับ ตัวที่4ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาก็จะ ออกประมาณนี้ครับ รอยเชื่อมก็จะ อาจจะบ่สวยแห้งแต่ว่า เอา ติดแน่นทนถือว่าใช้ได้ครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้แต่ว่าจะห่อนแน่นิดนึงครับ แบบนี้ครับ นี่ครับเราก็จะเหลือเหล็กพวกนี้ครับ เหล็กเส้นตัวนี้เหล็กปองอ้อย ขนาดนี้ก็จะเหลือประมาณนี้กับ เหล็กเส้น3หุน ตัวนี้ก็จะเหลือมาจาก ไอ้ที่เราเฮ็ดคอก ขายนะครับเหลืออยู่ประมาณนี้ มันก็จะตัดพวกนี้ไปใส่นะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับเศษเหล็กพวกนี้เราก็จะเอามาทุบ ให้มันตรงนะครับแล้วเราก็จะต่อกัน ครับพี่น้องครับตอนแรกว่าจะเอาต่อกันเนาะครับ แต่ว่าเห็น ถ้า แบบนี้แล้วเราก็บ่ต้องจำเป็นต้องทุบครับเราก็จะเอามาใส่แบบนี้ครับ ให้เป็นลายดอกนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเป็นยังไงครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เอามาเทียบก่อนครับว่าเราจะ เชื่อมตรงจุดใดนะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็จะ มาร์กไว้นะครับ แล้วก็มาร์กไว้อย่างนี้ครับ นี่จุดที่1ครับ นี่จุดที่2เขาก็ มาร์กไว้ เราก็จะเอาไว้นี่ครับ อีกจุดหนึ่งเขาก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ จุดหนึ่งครับ ประมาณนี้ นี่ครับ เราก็ได้สี่จุดสี่อันแล้วนะครับ เราก็วางไว้ตรงตามตำแหน่งเขานะครับ แล้วเราก็จะมาเชื่อมกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็จะออกเป็นดอกนิดนึงครับ แต่ว่าก็เอียงๆแหน่หน่อยหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวตัวต่อไปจะใส่ข้างในนะครับ ใส่ตัวกลางหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วเนาะครับ เราก็เหลือฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เราจะเอาเหล็กเส้นใส่ครับ เหล็กเส้นตัวนี้ครับ ใส่เป็นแนวนี้ครับ ครับ ครับพี่น้องครับ นี่ฝั่งนี้เสร็จใส่วง ฝั่งนี้ก็จะเป็นมีดกรีดยางนะครับ มีดเก่ามาตัดออกก็มาใส่สามเล่มครับ ฝั่งนี้ เหลือใส่บูชสองตัวครับ ตัวนี้จะตัดออก ใส่บูชข้างบนหนึ่งตัว ข้างล่างหนึ่งตัวครับ แล้วก็ใส่เดือย จะเป็นเหล็กตรงไปนี่ครับ รับกับกลอนครับ ถ้าบ่ใส่ บางทีก็จะใส่บูชฝั่งนี้ แต่ว่าเราจะมาใส่เดือยอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัดบูชตัวเก่านี่ออกครับ เดือยเป็นเหล็กเดออกมานะครับ ประมาณ 15 เซนนะครับ แล้วก็เก็บสีครับ พร้อมใช้งานเลยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ